นี่กล่าวโดยความหมายทั่วๆไปว่าคนก็ต้องมีทรัพย์แล้วก็ต้องหาทรัพย์ ตามความหมาย แห่งคำคำนั้น ที่ก็มี ความหมายเบ็ดเตล็ด ของคำบางคำเพิ่มขึ้นมาอีก เรียกว่ามันเป็นทรัพย์เฉพาะ มีคำพูดมาแต่โบราณกาลแล้วว่า ความสวยงามเป็นทรัพย์สมบัติของหญิงสาว ถ้าหญิงสาวคนหนึ่งมีความสวยงามในความสวยงามนั่นก็เป็นทรัพย์สมบัติของเขา เพื่อประโยชน์ ต่อไป อีกหลายอย่างหลายประการ ถ้าเป็นผู้ชาย ความสามารถอย่างผู้ชายนั่นแหละเป็นทรัพย์สมบัติของเขา ถ้าเป็นพระราชา ในความหมายในภาษาโบราณนั่นแล้วก็ สิ่งที่เรียกว่าอำนาจนั่นแหละเป็นทรัพย์ของพระราชา ทีนี้สำหรับพระเณรนี่ ก็เรียกว่ามีศีลเป็นทรัพย์สมบัติ พระเณรองค์ไหนไม่มีศีล ขาดตัวไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเหลือ ถ้าเป็นนักปราชญ์มันก็มีวิชานั่นแหละเป็นทรัพย์สมบัติ ถ้าเป็นกรรมกรมันก็มีเรี่ยวแรงนั่นแหละเป็นทรัพย์สมบัติ ถ้าเป็นพุทธบริษัทที่แท้จริงต้องมีนิพพานเป็นทรัพย์สมบัติ พระพุทธองค์ ทรงมีใจทรงมี พระทัยกว้างขวาง ถึงกับ ตรัสว่าอมตะธรรมหรือนิพพานนั่นเป็นทรัพย์สมบัติของคนทุกคนในเมื่อฝ่ายอื่นฝ่ายโน้นฝ่ายตรงกันข้ามคือฝ่ายพราหมณ์เขาพูดว่า กษัตริย์ มีอาวุธ สมัยโน้นก็คือแหล่งธนูศรนั่นน่ะ เป็น ทรัพย์ของกษัตริย์ เครื่องบูชายัญนั่นเป็นทรัพย์สมบัติของพวกพราหมณ์ ไม้คานและเคียวเป็นทรัพย์สมบัติ ของพวกแพทย์พวกสูตร ส่วนพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเราไม่ว่าอย่างนั้น เราว่าอมตะธรรมเป็นทรัพย์สมบัติสำหรับคนทุกคน ที่หมายความว่าท่านทรงประสงค์ ให้มนุษย์ทุกคนมีทรัพย์สมบัติ อีกชนิดหนึ่งซึ่งยิ่งไปกว่า อาวุธเครื่องทำมาหากิน อย่างที่รู้จักกันทั่วไป เช่นกษัตริย์ก็ต้องมีอาวุธพวกพราหมณ์ก็ต้องมีเครื่องพิธีบูชายัญชาวไร่ชาวนาก็ต้องมีวัวมีไถ กรรมกรก็ต้องมีเคียวและไม้คานเป็นต้น มันถ้าก็บอกว่าอย่ามีทรัพย์กันแต่เพียงเท่านี้เลย เราบัญญัติอมตะธรรม ว่าเป็นทรัพย์สำหรับทุกคน การเข้าถึงความไม่ตาย นั่นแหละเป็นทรัพย์สำหรับทุกคน ทุกคนควรจะอยู่ด้วยความรู้สึกที่ว่า ไม่มีเราสำหรับจะตายหรือไม่มีอะไรสำหรับจะตาย มันก็เย็นเป็นนิพพาน แม้ชีวิตในวันหนึ่งวันหนึ่งนี้ ถ้ามันจะเย็น อยู่ได้ มันก็ต้องเป็นชีวิต ที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นตัวกูและของกู เมื่อใดจิตใจมันว่างจากความยึดมั่นว่าตัวกูและของกูเมื่อนั้นมันก็เย็น ทุกคนอาจจะเย็นได้เมื่อทำถูกต้องตามวิธี ขอให้ทุกคนถือเอาสิ่งนี้เป็นทรัพย์สมบัติแม้ในชีวิตประจำวัน ถ้าพูดตรงๆก็ต้องพูดว่าต้องมีนิพพานในชีวิตประจำวัน พูดแล้วก็ไม่มีใครเชื่อแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องจวนหัวไป แต่โดยเนื้อแท้แล้วเราจะควรจะมีอมตะธรรม คือธรรมที่ทำความรู้สึกให้แก่เราว่าไม่มีเราสำหรับตาย หรือไม่มีความตายสำหรับเราอย่างนี้เราก็มีความเย็น เรามีทรัพย์สมบัติที่ปลื้มใจ ปลื้มจิตสุดชีวิตจิตใจกันที่ตรงนี้เป็นชีวิต แท้จริง ถ้าทำได้อย่างนี้คำว่าทรัพย์คือสิ่งทำความปลื้มใจก็ถูกต้องอย่างยิ่ง แต่มันกลายเป็นทรัพย์อย่างอื่นไปแล้วมันไม่ใช่วัวควายไร่นาเงินทองข้าวของไปแล้ว จึงจะต้องพูด กันต่อไปถึงทรัพย์สมบัติชนิดนั้น คือจะต้องพูดกันโดยภาษาธรรมอีก ประเภทหนึ่ง ว่าทรัพย์ในภาษาธรรมนั่นเรียกว่าอริยทรัพย์ ทรัพย์ในภาษาโลกนี่เรียกว่าทรัพย์เฉยๆ เงินทองข้าวของ ทรัพย์สมบัติวัวควายไร่นาอะไรก็ตาม แม้แต่ความสวยงามเป็นทรัพย์ของหญิงสาวความสามารถเป็นทรัพย์ของ บุรุษ หรือว่าอำนาจเป็นทรัพย์ของพระราชา นี่ก็เรียกว่าเป็นทรัพย์ในภาษาคน มองดูในแง่ของวัตถุ ที่มันไม่พอ มันต้องมีทรัพย์ในความหมายทางนามธรรม โดยภาษาธรรมกันอีกส่วนหนึ่ง เลยเกิดมีทรัพย์ขึ้นมาอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าอริยทรัพย์ ขอให้ท่านทั้งหลาย จดจำคำนี้ไว้ให้ดีๆคือคำว่าอริยทรัพย์ มันไม่ใช่อย่างเดียวกัน หรือมันถึงกับตรงกันข้ามกันกับทรัพย์ตามธรรมดา ซึ่งควรจะเรียกว่าโลกียทรัพย์ก็ได้ บุตรภรรยาสามีเงินทองข้าวของวัวควายไร่นาอย่างนี้เราเรียกว่าโลกียทรัพย์ แต่มีอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นนามธรรม เรียกว่าอริยทรัพย์ ท่านจะคิดว่าช่างหัวมัน เรามีเงินทองวัวควายไร่นาแล้วก็พอแล้ว นั่นจะเป็นความเข้าใจ ผิด อย่างร้ายแรง เพราะว่าถ้าปราศจากเสียซึ่งอริยทรัพย์แล้ว โลกียทรัพย์ทั้งหลายก็จะกลายเป็นศัตรูขึ้นมาทันที เราจึงจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์นั่น สำหรับเป็นเครื่อง คุ้มครอง ไม่ให้เกิดผลร้าย เกิดเสนียดจันไร จากทรัพย์ทั้งหลายตามธรรมดาที่มีอยู่